มีคนมาเขียนบอกทำไมคนสุดโต่งกลับล้มเหลวคนกลางๆสำเร็จอ้าวคนกลางๆคือพวกที่ตอแหลไม่มีอุดมการณ์ไม่มีจุดยืน ใครชนะก็ไปเลือกข้างนั้น ก็เหมือนพวกสสอ่ะ พอตอนนี้เพื่อไทยจะแลนด์สไลด์เห็นไหมทุกคนก็ทิ้งพลังประชารัฐจะไปอยู่กับทักษิณ เข้าใจยัง เนี่ยคือคนพวกนี้พวกเขาเรียกกันล่อน คราวก่อนนั้นน่ะ มีปฏิวัติมันก็ต้องมาเลือก พลังประชารัฐเพราะพรรคทหาร เพื่อความอยู่รอดไง พอมาคราวนี้มันรู้ว่า ทักษิณจะชนะแลนด์สไลด์มันก็จะไปอยู่กับทักษิณ พวกนี้มันไม่มีจุดยืนมันไม่มีอุดมการณ์ ที่แบบได้เป็นรัฐบาลทุกครั้งอ่ะ ฉันจะบอกพรรคก้าวไกลไง พรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นได้ต้อง81เสียง เสือกมีอุดมการณ์ไง บอกว่าจะต้องไป อุดมการณ์พูดไว้กับเจ๊หน่อยสุดารัตน์กับทักษิณไว้แล้วแล้วเป็นไง พรรคเดียวเป็นรัฐบาลมันเป็นไปไม่ได้ ต้องบอกว่า พรรคของพลังประชารัฐเขาก็ทำให้ประชาชนเยอะเขาแจกเงินไง แจกคนจนเนี่ย15 ล้านคนเนี่ย แจกคนคลอดลูก แรกเกิดมาได้เงินเลยคนชราได้เงินเลยคนพิการได้เงินเลย แจกเงินทั่วประเทศเลยคนละครึ่ง ทุกวันนี้เขาก็แจก ให้คนไปเที่ยวอีก คนที่ชอบเขาก็มีเยอะ เพราะว่าคนเนี่ยก็มาได้เงินจากรัฐบาลประยุทธ์อ่ะ เข้าใจหรือเปล่า น้องสาวฉันรวยเพราะเขาขี้เหนียว สลึงหนึ่งไม่หมาแดก เขาไม่ได้เหมือนฉันฉันเป็นคนใจดี ฉันให้ คนที่รวยส่วนมากมันขี้เหนียว แล้วก็ขี้โกง แล้วก็เปิดเว็บพนันออนไลน์เนี่ยรวย เป็นนักการเมืองก็รวย น้องสาวน่ะ มีโรงงานเข็มขัด มันรวยเพราะมันขี้เหนียว อีกคนนึงอ่ะผัวมันเป็นช่างตัดเป็นดีไซเนอร์ ตัดเสื้อผ้าเป็น